สวัสดีครับ ผมมณฑลลายสังจาก Channel GolfSkyNet นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการสร้าง สต็อปวาลว์ นะครับ ซึ่งตัว สต็อปวาลว์ เนี่ยจะมีชิ้นส่วนประกอบไปด้วย กันประมาณ สามสิบสอง Component นะครับ หรือ สามสิบสอง ชิ้นส่วนนะครับ การสร้าง สต็อปวาลว์ ครั้งนี้เนี่ยจะมีการสอดแทรกเทคนิคค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้เพื่อนๆหรือน้องๆที่กำลังหัดเรียน Solidworks กดข้ามขั้นตอนนะครับ เพราะว่าบางอย่างคำสั่งที่เราคิดรู้แล้วเนี่ย บางทีมันจะมีเทคนิคบางอย่างที่น้องๆหรือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่เคยใช้มาก่อนก็ได้ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัว body ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัว body ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วภายในเนี่ยก็ยังมีชิ้นส่วนย่อยๆเข้าไปอีกนะครับ ในส่วนของตัว สต็อปวาลว์ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราเรียนจบแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำการ simulate ในการหมุน เพื่อที่จะสั่งให้ตัว ภายในเนี่ยทำการปิดวาล์วได้นะครับ เรามาดูภาพตัด section ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีภาพตัด section ในส่วนของที่ทำให้ตัวลูกลอยเนี่ยทำการปิด ไม่ให้ของเหลวเนี่ยไหลผ่านได้ นะครับถ้าเรามาดูจากในตัวของ Simulation เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ จะเห็นว่าเมื่อทำการหมุนขึ้นลงเนี่ย ลูกลอยเนี่ยก็จะทำการ ขึ้นลงปิดตามไปด้วย นะครับ ในส่วนของตัว nut ต่างๆเนี่ยอันนี้เราจะใช้คำสั่ง Toolbox ที่มาในส่วนของติดมาในส่วนของ Solidworks แล้วนะครับเราจะไม่ทำการสร้างขึ้นมาใหม่ ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเริ่มดูวิธีการสร้างตัว body ก่อน เพราะว่าตัว body เนี่ยจะเป็นชิ้นส่วนที่ใหญ่ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการสร้างตัว body ของ Stop Valve นะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม Solidworks มาแล้วนะครับ ก็ให้คลิกไปที่ Part คลิกไปที่โอเค จากนั้นนะครับก็ให้คลิกไปที่ตัว Right Plane นะครับ คลิกไปที่ Sketch ทำการสร้างเส้น construction ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เลือกเป็น midpoint line นะครับ สร้างเส้นเข้าไปในแนวตั้ง นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้สร้างใหม่นะครับ อีกหนึ่งเส้น แต่ครั้งนี้เนี่ยให้สร้างเส้นในแนวนอน ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ก็ให้ทำการสเก็ตรูปภาพลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราสเก็ตทางด้านซ้ายแล้วเนี่ยเราต้องการ mirror กลับไปทางด้านฝั่งขวานะครับ วิธีทำง่ายๆก็คือให้คลิกลากจากมุมล่างขวานะครับขึ้นไปให้ครอบคลุม เส้นที่เราสร้างนะครับกับเส้นแนวตั้งตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้คลิกไปที่ mirror นะครับ จะเห็นว่า โปรไฟล์ทางด้านซ้ายเนี่ย ก็จะทำการ mirror มาทางด้านขวาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเนี่ยทำการให้ขนาดเลยครับ จากตรงนี้นะครับถึงตรงนี้เนี่ยให้มีขนาดระยะอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับให้มีระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตรงนี้นะครับ ให้มี ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตร นะครับ ระยะจากตรงนี้นะครับ ถึงเส้นขวานะครับให้มีระยะอยู่ที่ สามศูนย์หก นะครับเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ โอเค จะเห็นว่าคุณคุณสมบัติของ mirror เนี่ยเวลาที่เราขยับด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยอีกด้านหนึ่งก็จะขยับตามเห็นไหมครับนี่คือคุณสมบัติของ mirror หลังจากนั้นเนี่ย ให้เราใช้คำสั่ง arc นะครับโดยเลือกไปที่ Three point arc ตัวนี้นะครับแล้วก็กำหนด จุดปลายของแต่ละด้านนะครับ จากนั้นก็ให้ขนาดตรงนี้ให้มีขนาดอยู่ที่ อาร์ สองร้อยสามสิบห้า นะครับ จากนั้นให้ใช้คำสั่ง offset นะครับ offset เราต้องการเฉพาะส่วนโค้งอย่างเดียวนะครับตรง arc ตัวนี้ เพราะนั้นทางด้านซ้ายมือของ Feature Manager เนี่ยให้เรา ยกเลิกการเลือก Select Chain ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้จากนั้นก็คลิกไปที่ Revert นะครับเพื่อให้เส้นส่วนโค้งนี้ลงมาข้างล่าง ป้อนค่าเข้าไป สิบหก มิลลิเมตร นะครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับเราทำการ fillet ระหว่างเส้นตรงกับส่วนโค้งตรงนี้นะครับ fillet ก็ให้มี R fillet อยู่ที่ สิบ มิล เราก็เลือกไปที่เส้นตรงกับส่วนโค้งตรงนี้ได้เลยจะเห็นว่า โปรแกรมเนี่ยทำการ fillet เข้ามาให้ต่อเส้นให้อัตโนมัตินะครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน นะครับ กดโอเค ครับเราก็จะได้รูปโปรไฟล์ละ จากนั้นนะครับให้เรา ยืดเส้นตรงนี้นะครับลงมา กดไปที่ปลายเส้นนะครับ แล้วก็ยืดลงมาให้ชนกับส่วนโค้งด้านล่างนะครับ จากนั้นให้ขนาด ขนาด ระยะห่างระหว่างตรงนี้นะครับ ต้องการให้มีระยะห่างอยู่ที่ ห้า มิล ก็จะได้โปรไฟล์ที่สมบูรณ์แบบละ นะครับ ต่อมานะครับให้ใช้คำสั่ง feature แล้วก็ revolve นะครับ คลิกไปที่ เส้น ตรงนี้นะครับ โปรแกรมก็จะทำการ revolve ตัว body ออกมาให้ เห็นไหมครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ นะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ให้เป็นสีออกทองแดงนะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการสร้างชิ้นส่วนภายใน นะครับ คำสั่งที่ใช้ต่อไปเนี่ยก็คือคำสั่งในส่วนของ คำสั่งที่ใช้ต่อไปเนี่ยก็คือคำสั่งในส่วนของตัว section view นะครับ ให้เราคลิกไปที่ section view ตรงนี้ จากนั้นให้เลือก plane ทางด้านตัว right plane นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ กดโอเคนะครับ จะเห็นว่าชิ้นส่วนเนี่ยจะโดนการตัด โดยใช้ plane ทางด้าน right plane เป็นตัวตัด ก็จะได้ครึ่งรูปลักษณะแบบนี้ คลิกไปที่ right plane นะครับ คลิกไปที่ sketch เปลี่ยนมุมมองครับ จากนั้นนะครับให้ใช้คำสั่ง line ในการสเก็ตรูปคร่าวๆลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราสเก็ตเสร็จแล้วเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ย ผมจะใช้คำสั่งในเรื่องของตัว Circular Sketch นะครับ เพื่อที่จะหมุนภาพตัวนี้ให้มาอยู่ทางด้านฝั่งนี้ จะได้ลดขั้นตอนในการทำงานนะครับ วิธีทำก็คือ คลิกลากคุมทั้งหมดนะครับ จากมุมบนซ้ายลากลงมา แนวทะแยงทางด้านนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เลือกไปที่ตัว Circular Sketch Pattern นะครับ ในส่วนของตัว Instance นะครับ ให้เรากำหนดเป็น สอง เพราะเราต้องการเฉพาะแค่ สอง ส่วนนะครับ จะเห็นว่า จุด Center เนี่ยจะอยู่ที่จุด Origin พอดี จากนั้นก็กดโอเคออกมานะครับ เส้น สอง เส้นนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับ ให้ทำการ delete ทิ้ง นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะต่อเส้น ระหว่างเส้นแนวนอนกับแนวตั้งตรงนี้เข้าหากันนะครับ เทคนิคที่ใช้ก็คือ intersection นะครับ ให้คลิกไปที่ จุดปลายตัวนี้นะครับ ของแต่ละเส้นนะครับ เสร็จแล้วให้เลือกไปที่ตัว merge point นะครับ ก็คือจะทำการเชื่อมสองเส้นนี้เข้าหากัน ลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คลิกไปที่เส้นตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เลือกเป็น vertical ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละเห็นไหมครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ให้คลิกสองเส้นแล้วก็เลือกเป็น merge point นะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะครับเราทำการให้ขนาด ตรงนี้มีขนาดที่ สิบหก มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้มีขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบ มิลลิเมตร นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้องศา มีขนาดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา นะครับ จากนั้นนะครับกำหนดขนาด นะครับ ระหว่างจุดตรงนี้ให้มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ เส้นนี้ถึงเส้นนี้ให้มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ระยะ ห่างระหว่างสองเส้นนี้นะครับ ให้มีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบ เห็นไหมครับ เราก็จะได้โปรไฟล์ลักษณะแบบนี้ละ ต่อมานะครับทำการ สร้างเส้น Center Line นะครับ คลิกไปที่เส้นกึ่งกลางตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากลงมาตรงๆนะครับ จากนั้นให้คลิกไปที่เส้นตัวนี้นะครับ ที่เส้นตัวนี้ แล้วก็คลิกไปที่จุด Origin กด Ctrl ค้างไว้นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ Mid Point นะครับ เพื่อจัดกึ่งกลาง นะครับ เราก็จะได้ โปรไฟล์ที่อยู่กึ่งกลางของตัว Body ละ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้คำสั่ง Extrude นะครับ ให้เลือกไปที่ Extrude นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เลือก Direction เป็น Up to Surface นะครับ ให้คลิกไปที่ผิวตัวนี้นะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับ ให้เลือกไปที่ตัว อ่ะถูกแล้วนะครับ ให้เลือกไปที่ up to surface นะครับ แล้วคลิกไปที่ผิวนี้ จะเห็นว่า โปรไฟล์ตัวนี้จะยืด มาชนผิวอีกด้านหนึ่งที่เราทำการตัดออกไปนะครับ จากนั้น direction สองเนี่ยก็ให้เลือก up to surface เหมือนกันนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ผิว เห็นไหมครับ ทั้งสองส่วนเนี่ยก็จะแยกออกไปทั้งซ้ายทั้งขวาตามตัว body ของตัว stop valve นะครับ จากนั้นก็กดโอเคออกมา เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ เห็นไหมครับ ต่อมานะครับ ให้เราทำการเลือกตัว Light Plane นะครับ เราก็คลิกไปที่ Sketch นะครับ จากนั้นเปลี่ยนมุมมองครับ เราจะทำการ Sketch นะครับ ในโปรไฟล์อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือให้ใช้คำสั่ง Line นะครับ แล้วก็ Sketch โปรไฟล์ลักษณะแบบนี้ นะครับ ตรงนี้ให้เป็นส่วนโค้งนะครับ แล้วก็ลากตรงลงมานะครับ ลากขึ้นไป นะครับ โอเค พอเราได้โปรไฟล์ลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ทำการให้ขนาดนะครับ ตรงนี้นะครับให้มีขนาดที่ ห้ามิลลิเมตร นะครับ ตรงนี้ให้มีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบแปดมิลลิเมตร นะครับ ตรงนี้ให้มีระยะอยู่ที่ แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ระยะจากขอบตัวนี้นะครับ จนถึงจุด Origin นะครับ ให้มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ ตรงนี้ก็ให้มีขนาดอยู่ที่ สิบหก นะครับ จากนั้นเนี่ยให้ใช้คำสั่ง Center Line นะครับ สร้างเส้นกึ่งกลางขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นให้ขนาดครับ คลิกไปที่เส้น Center Line นะครับ ทำการให้ขนาด ขนาด แปดสิบเอ็ด ครับ แล้วก็เส้นตรงนี้นะครับ ให้มีขนาดอยู่ที่ แปดสิบห้า ครับ เส้นนี้นะครับ ให้มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับ ให้ใช้คำสั่งตัว revolve นะครับ การ revolve ครั้งนี้เนี่ยเราต้องการทำให้ solid ตัวนี้เป็นสองก้อน เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้คำสั่ง merge ตัวนี้นะครับ ให้เรายกเลิก การเลือกตัวนี้ด้วย เพราะว่า เราจะต้องการเอาผิว surface ของผิวตัวนี้นะครับ มาตัดกับผิวตัวนี้ออกนะครับ โอเค เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราทำการ revolve แล้วเนี่ย สิ่งที่ได้มาก็คือมันจะมีส่วนเกินก็คือตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ชิ้นส่วนที่เป็นส่วนโค้งตรงนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องการให้มีรูตรงกลางนะครับ โอเค เรามาดูขั้นตอนในการสร้าง Surface ตัวนี้นะครับ วิธีทำง่ายๆเลยก็คือ ให้ใช้คำสั่ง Surface นะครับ แล้วก็เลือกไปที่คำสั่งตัวนี้นะครับ คลิกไปที่ผิวที่เราต้องการก็คือผิวตัวนี้นะครับ เราต้องการสร้างผิว Surface จากก้อน Solid ตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นกดโอเค นะครับ จะเห็นว่าจะมีการสร้างผิว Surface ขึ้นมา ถ้าเราสังเกตตรง Feature Manager เนี่ย เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมี Surface Body เกิดขึ้น ก็คือเป็นผิวของ Surface นั่นเอง ที่เราดึงมาจากก้อน Solid นะครับ ส่วนก้อน Solid ตัวนี้เราจะมี สอง ก้อน ก็คือก้อนแรกก็คือตัว Body ตัวนี้นะครับ ก้อนที่สองก็คือก้อนที่เป็น Revolve นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้คำสั่ง Cut with Surface ทำการตัดชิ้นนี้ออกไปนะครับ ก็ให้เลือกไปที่ตัว Surface ที่เราเพิ่งสร้างนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จากนั้น ให้ uncheck auto select นะครับ เราจะเลือกเองนะครับ ก็คือให้เลือกตัว revolve ตัวนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นกดโอเค นะครับ จะเห็นว่าจะทำการตัดชิ้นนี้ออกไปแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการตัดชิ้นล่างนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก edit feature นะครับ เรากำหนดทิศทางตรงนี้ใหม่นะครับ ให้ทิศทางเนี่ย flip cut ก็คือให้เลือกไปตัดที่ด้านด้านล่างนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้มันตัดด้านบนทิ้งนะครับ หลังจากนั้นก็กดโอเค นะครับ เห็นว่าด้านล่างเนี่ยโดนตัดไปแล้วนะครับ ผิว Surface ตัวนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับ ก็ให้คลิกปิดนะครับ ก็คือคลิกไปที่รูปดวงตา นะครับ ก็จะไม่ใช้ละ เราก็จะได้ Surface ลักษณะแบบนี้ ต่อมานะครับ ในส่วนของ Solid Body เนี่ย ตัวนี้ยังเป็นสองก้อนนะครับ เราจะต้องรวมสองก้อนตัวนี้ให้เป็นก้อนเดียวกันนะครับ คำสั่งที่ใช้รวมก็คือในส่วนของ Insert Feature แล้วก็ ตัว Combine นะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ ก้อนแรกแล้วก็ก้อนที่สองนะครับ ดูทางด้าน Feature Manager ตัวนี้นะครับ จะมีสองก้อน จากนั้นกดโอเค เห็นไหมครับ จะเห็นว่าตัวนี้เขารวมเป็นสองก้อนละ นะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการสเก็ต โปรไฟล์อันหนึ่งเพื่อที่จะตัดผิวโค้งตรงนี้ทิ้งนะครับ กับ เปิดรู ก็คือเปิดเนื้อตรงก้อนสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ วิธีทำก็คือให้คลิกไปที่ Right Plane นะครับ จากนั้นคลิกไปที่สเก็ตนะครับ เปลี่ยนมุมมอง นะครับ ก่อนทำนะครับ ให้เปิดตัว Revolve นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่โชว์นะครับ จากนั้นตัวสเก็ตสองนะครับ ก็ให้เปิดไปที่ดวงตานะครับ เพราะเราต้องการใช้เส้นตัวนี้กับเส้นตัวนี้นะครับ โอเค วิธีทำนะครับ ก็คือให้ใช้คำสั่ง line นะครับ ในการสเก็ตนะครับ ก็ผมจะลาก ลักษณะ โปรไฟล์คร่าวๆลักษณะแบบนี้นะครับ จะได้แบบนี้ละ นะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทำการ คลิกไปที่เส้นตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่เส้นตัวนี้ จากนั้นให้เลือกเป็นโคลีเนีย นะครับ เส้นสองเส้นเนี่ยก็จะมาทับกันพอดีนะครับ ต่อมานะครับทำการให้ขนาด ความสูงให้มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ ความกว้างของตัวนี้ก็ให้มีขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด อ่ะกำหนดผิดนะครับ กด คอนโทรล Z ยกเลิกก่อน นะครับ ความกว้างของตัวนี้นะครับ เส้นนี้ครับ ให้มีขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด นี่ได้แล้วครับ ตรงนี้ก็ให้มีขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ให้มีขนาดอยู่ที่ สิบ มิล ตรงนี้มีขนาดอยู่ที่ สิบสอง นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ให้มีขนาดอยู่ที่ สิบสอง นะครับ เราก็จะได้โปรไฟล์ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ โปรไฟล์ตัวนี้เนี่ย เราจะทำการ revolve cut นะครับ เพื่อที่จะตัดเนื้อตรงนี้ออกกับเนื้อตรงก้อนสี่เหลี่ยมนี้ออกนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ก็ให้ใช้คำสั่ง feature แล้วก็ revolve cut นะครับ เลือกแกนในการหมุนก็จะได้ลักษณะแบบนี้ กดโอเคออกมา เห็นไหมครับ ก็จะทำการตัดเนื้อได้ละ เห็นไหมครับ ต่อมานะครับ เส้นตรงนี้เราไม่ใช้แล้ว ก็คลิกไปที่ดวงตา นะครับ โอเค ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะต้องทำการ fillet นะครับ บริเวณนี้นะครับ คำสั่งที่ใช้ก็คือคำสั่ง fillet นะครับ กำหนด อาร์ ยี่สิบ นะครับ ถึงแม้ว่าภาพ section view เนี่ยจะโดนตัดไปครึ่งหนึ่ง แต่เวลาที่เราใช้คำสั่งในการ fillet เนี่ยจะเห็นว่าเขาก็จะทำการ fillet ล้อมรอบวงกลม เพราะว่าในการ section view เนี่ยเป็นการแค่จำลองในการตัดชิ้นงานเฉยๆนะครับ เพราะนั้นในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมันยังคงอยู่ตลอดนะครับ เราก็คลิกไปที่ตัวนี้เพื่อที่จะ fillet ข้างนอกเหมือนกันนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็คลิกโอเคนะครับ เราก็จะได้ fillet ลักษณะแบบนี้แหละ เห็นไหมครับ ต่อมาครับ เราจะ fillet ขอบตามพวกนี้นะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง fillet เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กำหนดเป็น อาร์ สิบ นะครับ จากนั้นก็เลือกเส้นที่เราจะต้องการ fillet ก็คือเส้นขอบพวกนี้นะครับ ก็คือเป็น อาร์ สิบ ก็ทำการไล่ไปทีละเส้นนะครับ ลักษณะแบบนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมต้องการ อาร์ สิบ นะครับ เส้นด้านล่างนะครับ ตรงผิวนี้ แล้วก็ผิวนี้ ผิวนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่เส้นตัวนี้ ไหมครับ โอเค นี่ครับ เราก็ได้เส้นลักษณะแบบนี้ละ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ อ่ะมีตรงผิวนี้อันหนึ่งผม fillet ไปเลยละกัน เส้นนี้นะครับ ก็คือ อาร์ สิบ นะครับ จากนั้นก็กดโอเคออกมานะครับ สำรวจดูนะครับ เรา fillet หมดหรือยังนะครับ ตรงนี้ fillet แล้วนะครับ fillet แล้ว fillet แล้วนะครับ fillet แล้ว โอเคนะครับโอเคครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็คลิกไปที่ section view นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตัว body ลักษณะแบบนี้ละนะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการเจาะรูตรงบริเวณนี้นะครับ กับเจาะรูทางด้านซ้ายกับขวานะครับ วิธีทำนะครับก็คือให้ใช้คำสั่ง hole wizard นะครับ แล้วก็เลือกไปตัวที่ Straight Taps นะครับ ตัวนี้ให้เลือกไปที่ เอ็ม ยี่สิบ นะครับ เราจะฝังตัวหัวสกรู เอ็ม ยี่สิบ นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เลือกเป็นตัว by ตัวนี้นะครับ เพื่อที่เราจะกำหนดระยะของมันเองนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้มีความลึกตรงบริเวณนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ระยะของการตาบเกลียวเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ นะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ position เลือกไปที่ผิวที่เราต้องการนะครับ เปลี่ยนมุมมองนะครับ เราจะใช้คำสั่ง hexagon นะครับ ตัวนี้ก็คือ polygon นะครับ โดยกำหนดเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ก็คือต้องการสร้างรูเจาะทั้งหมด หก รูนะครับ ให้คลิกไปที่ center ลากตรงขึ้นมานะครับ จากนั้นกำหนดด้านหนึ่งให้เป็นเส้นในแนวตั้งนะครับ กำหนดขนาดนะครับ ให้มีขนาดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ จากนั้นนะครับให้คลิกไปที่ตัว point นะครับ เพื่อที่จะมาร์กตำแหน่งรูเจาะลักษณะแบบนี้ ก็จะทำให้เราเจาะรูในตำแหน่งของหกเหลี่ยมตามลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดโอเค จะเห็นว่ารูเนี่ยจะทำการเจาะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สังเกตอะไรไหมครับ ในส่วนของรูตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้คำสั่งในการสร้างรูตาร์ฟนะครับ เราสามารถที่จะเปิดเพื่อให้เห็นลาย texture เป็นรูตาร์ฟได้โดยที่เราไม่ต้องสร้างรูปร่างเกลียวจริงๆนะครับ มาดูเทคนิคกันนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเข้าไปที่ Option ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เลือกไปในส่วนของตัว Body ตัว Document Property นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Detail แล้วก็ให้คลิกไปที่ Shade Cosmetic Thread นะครับ แล้วกดโอเคออกมา เห็นว่าเขาจะจำลองรูปเสมือนมีเกลียวจริงๆตรงนี้นะครับ ทั้งหกรูเลย เห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราจะทำการสร้างรูเจาะตรงนี้นะครับ วิธีทำนะครับ ก็เหมือนเดิมให้เข้าที่ Hole Wizard แล้วก็เลือกไปที่ตัว Hole ตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เลือกไปที่ Diameter สิบหก Standard เราใช้เป็น ไอ เอส โอ นะครับ เราจะทำเป็น Dowel Pin นะครับ จากนั้นก็ให้คลิกไปที่ผิวตัวนี้นะครับ คลิกไปที่ Position ก่อนนะครับ แล้วคลิกไปที่ผิวหน้าแผ่นตัวนี้นะครับ จากนั้นเปลี่ยนมุมมอง ต่อมานะครับ สร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ขนาดวงกลมตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ สองร้อยสิบ นะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง point นะครับ เพื่อ mark จุดนะครับ ก็ mark ไปจุดตำแหน่งของวงกลมทั้งสี่จุดนะครับ ตามที่ไฮไลท์ขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของตัว end condition ตัวนี้ให้เราเลือกเป็น up to next นะครับ ความหมายของ up to next เนี่ย เราเจาะจากด้านหน้านี้ เมื่อโปรแกรมไปเจออีกด้านหนึ่งเนี่ย เขาก็จะเจาะทะลุถึงแค่ด้านนี้นะครับ ซึ่งจะต่างจากคำสั่ง to all ถ้า to all เนี่ยนะครับ มันจะเจาะทะลุทั้งหมดเลย ไม่ว่าชิ้นส่วนไหนจะยาวขนาดไหนนะครับ มันจะเจาะทะลุทั้งหมด แต่ในส่วนของตัว up to next เนี่ย จะเจาะเฉพาะฟีเจอร์ด้านที่เป็นตรงข้ามกันแค่นั้นนะครับ เพราะนั้นจากหน้านี้ไปเจออีกหน้าหนึ่งก็จะหยุดแค่นั้นนะครับ จากนั้นกดโอเคออกมา เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ เห็นไหมครับ นี่มีการเจาะรูลักษณะแบบนี้ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้คำสั่ง mirror เพื่อที่จะ mirror ตัว dowel pin ตัวนี้ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง วิธีทำก็คือให้คลิกไปในส่วนของตัว mirror นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัว Front Plane นะครับ จะเห็นว่าโปรแกรมจะทำการ Mirror ตัว Dowel Pin สี่รูมาให้ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ไหมครับ ถ้าดูทางด้าน Section View นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รูก็จะมีการเจาะทั้งหมดนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่หนึ่งในการสร้างตัว Body ของตัว สต๊อบวาลว์ นะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามช่อง GolfSkyNet ในการดูเทคนิคการสอนสร้าง 3DModel ด้วยโปรแกรม Solidworks จะได้ไม่พลาดเทคนิคต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ